เรืองไกร ร้องศาลปกครอง ประยุทธ์ยุบสภามิชอบด้วยหน้าที่ 21 มีนาคม 2566 ที่ศาลปกครอง นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งและว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐ ได้เดินทางมาร้องต่อศาลปกครองสูงสุด เนื่องจากเห็นว่าการเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภาไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ แม้การยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี แต่รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าการตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาต้องมีเหตุการณ์ การที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเช่นนี้เพราะมีเหตุผล การคืนอำนาจให้ประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยใช้คำว่าโดยเร็วยุบสภามีผล 20 มีนาคม และสภาจะครบวาระวันที่ 23 มีนาคม ซึ่งห่างกันเพียง 3 วัน ทั้งนี้หากยุบสภาจะต้องเลือกตั้งภายใน 45-60 วัน แต่ถ้าสภาครบวาระต้องเลือกตั้งภายใน 45 วัน อะไรเร็วกว่าประชาชนคงทราบ เหตุที่อ้างต้องการให้ประชาชนเลือกตั้งโดยเร็ว ส่วนตัวไม่เห็นด้วยจึงต้องมาร้องต่อศาลปกครองสูงสุด เพราะอยู่ในอำนาจของศาลปกครองในการพิจารณาเรื่องพระราชกฤษฎีกา ดังนั้นเหตุผลที่นายกรัฐมนตรีอ้างว่าต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชนไม่ใช่แน่นอน นายเรืองไกรยังกล่าวต้องขออภัยนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีวิษณุจำเป็นต้องร้องจริงๆ แต่ศาลจะพิพากษาของอย่างไรเป็นดุลพินิจของท่าน ซึ่งตนเห็นว่ามีนัยยะที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองที่นายกไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค ท่านเองก็สมัครตั้งแต่ 9 มกราคมก็ควรจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้ายุบสภาท่านจะได้ประโยชน์จากการย้ายสสจากพรรคนั้นเข้าพรรคนี้ ฉะนั้นการยุบสภามีเหตุผลเดียวที่น่าจะเป็นเหตุผลหลักก็คือ ต้องการให้ผู้สมัครหรือว่าที่ผู้สมัครหรืออดีตสสย้ายพรรคให้สั้นลงจาก 90 วันเหลือ 30 วัน เหตุผลตรงนี้ถือว่าไม่สุจริต เป็นไปโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและเป็นการกระทำที่อาจจะขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ดังนั้นจึงต้องให้ศาลพิจารณาว่าพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ควรจะระงับยับยั้งหรือไม่ ถ้าระงับหรือเพิกถอนไปอีก 3 วันหรือ 2 วันนับจากนี้ นายกและกกต.ก็ต้องรีบตาพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไป การเลือกตั้งก็จะจัดภายใน 45 วันเร็วกว่าการยุบสภา เหตุผลที่ท่านบอกมา มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย ตัวท่านเองก็หวังว่าพรรคที่ท่านไปสังกัดจะเสนอท่านเป็นบัญชีนายกรัฐมนตรี ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าอยู่ได้อีก 2 ปีท่านคงมีประโยชน์ส่วนตนอยู่แล้วว่า ดังนั้นท่านก็จะแสวงหากันที่อยู่ในบัญชีนายกและมีสิทธิ์ให้รัฐสภาเลือกอีกครั้ง พรรคของท่านต้องมีสส 25 คนขึ้นไป ผมมองเห็นเจตนาชัดเข้าใจได้ นายเรืองไกรพร้อมระบุว่าได้ขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินท้ายคำฟ้อง และขอให้คำสั่งบังคับให้งดใช้พระราชกฤษฎีกายุบสภา เมื่อถามว่านายกเคยระบุว่าจะใช้วิธียุบสภาเพื่อช่วยพรรคอื่นๆในเรื่องเวลาสังกัดพรรค นายเรืองไกรกล่าวว่าไม่น่าจะใช่เหตุ นายกควรจะบอกตรงๆว่าเพื่อประโยชน์ของพรรครวมไทยสร้างชาติที่สังกัด วันนี้สมาชิกของพรรคต่างๆก็ย้ายพรรคกัน และอย่าอ้างเพื่อช่วยพรรคการเมืองขนาดเล็ก แต่เหตุผลที่แท้จริงคือวันนี้ท่านอยากอยู่ต่อ ทำแล้วทำต่อ ทำอีกอะไรของท่าน แต่เหตุผลในการตากฎหมายพอเห็นคำว่าโดยเร็วมันสะดุด คำว่าโดยเร็ว 45-60 วัน เร็วกว่าภายใน 45 วันได้อย่างไร